ท้ายว่าว โอเคพอเราได้ส่วนของกระดูกมันเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาส่วนหัวและส่วนปีก ส่วนหัวตรงนี้ จะเป็นห้ากับห้า ฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ห้านะทุกคนมันก็จะได้มาเป็นสิบ เนี่ยมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้มันก็จะได้ balance หมดคือเข้าสูตรหมด โอเค แล้วทีนี้พอเราได้ส่วนตรงนั้นแล้วเราก็มาหาความยาวของปีก ความยาวของปีกอย่างนี้เราได้ดูนะ สิบนะ สิบ ยี่สิบสามสิบสี่
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียวเสียว มึงเอียวเสียงทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำได้ทั้งเพ มึงลันลันทุกคลิปมึงกินเป็นเด็กบันทันไม่ใช่ อะไรอะ Good morning in the one
บังจ่า
โอเคผมอยาก มึงจะสตอรี่แกเป็นคนดีมึงจะสตอรี่ โอเคทุกคนคืออันนี้ที่มึงเห็นมาก็เพราะว่ามันนี่ฝนตก แล้วก็จำได้ว่ามีคนขอสูตรนี้ของว่าวนกตัวนี้มานี่ตากล้อง ชัดไหมตากล้อง
ชัด
สวยเลยใช่ไหม
สวย
มีคนขอก็มาสูตรนะแต่ว่าอันนู้นเป็นว่าว เอฟ สิบหก ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคนเลยเยอะเหมือนกันนะทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะมาแจกสูตรว่าวตัวนี้ซึ่งตัวนี้เป็นว่าว ข้ามปี ไม้ไผ่ที่เหมือนใช้ก็เป็นไม้ไผ่ในตำนาน เป็นไม้ไผ่ จากต้นไผ่เพราะว่า ตอนแรกๆมันจะเป็นหน่อไม้ก่อนแล้วก็มันจะเป็นต้นไผ่ตอนมันใหญ่ แล้วมันก็ตัดมาแล้วก็มาทำแบบสดๆมันจึงทำให้ว่าวตัวนี้คือดูดูเดี๋ยวจะทำปีกให้ดู นี่ นี่นะ สุดยอดมากมันดีมากทุกคน ถ้ามันไม่ดีก็กดศูนย์จุดห้าก็ได้ของมันมันก็จะบายดีใช่ไหมแจ้งไหมศูนย์จุดห้ามันกว้างไหม
มันกว้างแต่ภาพมันไม่สวย
อ๋อจริงเหรอได้เอาหนึ่งก็ดี
ไอ้นี่เห็นแล้วนี่
จริงเหรอโอเค โอเควันนี้มังเอียดไม่กักไม่เก๊กไม่เลยนะทุกคนมังเอียดจะมาแจกสูตรตัวนี้เพราะว่าหลายคนขอกันก็มาเยอะเพราะว่ามันสวยและที่สำคัญมันขึ้นดีมากตัวนี้ เอาใครพร้อมเอาสมุดเอาปากกาอะไรมาจดพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่ง อ๋อไม่ใช่กดคอมเมนต์มาแล้วก็บอกเลย โอเคไปกันเลยนะเพราะว่าเราจะใช้เวลาน้อยมากในคลิปนี้ มา ใช้สูตรนี้นะเดี๋ยวมันพี่กุ้งบอกใช่ไหม นี่ทุกคนหัวของมัน หัวของมันนี่ ยี่สิบ นี่ทุกคนหัวมันยี่สิบเซนนะ หัวยี่สิบเซนอ่า ความยาวของหัวว่าวนะ แล้วก็ อกนี้ กลางอกก็ยี่สิบเหมือนกัน หัวกับกลางอกเป็นสี่สิบ และตรงนี้ก็ยี่สิบเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยทำมือเลย จากปีกล่างจนมาถึงหัว ตอนนี้หกสิบเลยนะยี่สิบยี่สิบยี่สิบเป็นหกสิบ แล้วท้ายเดี๋ยวมีใจดูว่าท้ายเท่าไหร่ ท้ายนี้ ยี่สิบตรงนี้ยี่สิบ ท้ายนี้ สามสิบห้า อ่า สามสิบห้าบวกหกสิบเป็น เก้าสิบห้า ความยาวของกระดูก เก้าสิบห้าเซนติเมตรอ่าใครจะไปตามตามทำได้นะทุกคนเก้าสิบห้าเซนติเมตรไอ้นู้นไว้เลย เขียนไว้เลย แล้วก็พอเราได้ความยาวกระดูกแล้วเราเอามาวัดใช่ไหม ตรงนี้ยี่สิบเซนแล้วเราก็ขีดไว้เลยนะปีกคนนะ แล้วเราก็ขีดไว้เลยว่าตรงกลางอกนะ แล้วเราก็ขีดไว้เลยว่าปีกล่าง แล้วเราไปขีดตรงนู้นอีกทีหนึ่งเป็นเป็นท้ายท้ายว่าว โอเคพอเราได้ส่วนของกระดูกมันเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาส่วนหัวและส่วนปีก ส่วนหัวตรงนี้ จะเป็นห้ากับห้า ฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ห้านะทุกคนมันก็จะได้มาเป็นสิบ เนี่ยมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้มันก็จะได้ balance หมดคือเข้าสูตรหมด โอเค แล้วทีนี้พอเราได้ส่วนตรงนั้นแล้วเราก็มาหาความยาวของปีก ความยาวของปีกเดี๋ยวมีว่าได้ดูนะ สิบนะ สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบมา แม่นมากเลยมึงเงียด มึงเงียดไอ้เจ็ดสิบไปเลย ปีกฝั่งนี้เจ็ดสิบ ฝั่งนี้เจ็ดสิบ มันก็จะได้เป็นร้อยสี่สิบเซนติเมตร ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นร้อยสี่สิบเพราะมึงเงียดวัดกับว่าวลาใบมันก็เลยได้เป็นร้อยสี่สิบปีกบนร้อยสี่สิบปีกล่างก็ร้อยสี่สิบ อ่าแล้วก็สงสัยว่าความกว้างของอกว่าวของเอเท่าไหร่ใช่ไหม ตรงนี้ยี่สิบตรงนี้ยี่สิบบอกไปแล้วก็จะเป็นสี่สิบเนี่ยทุกคน ความกว้างของอกนี้ก็จะเป็นสี่สิบ มาถึงจุดท้ายอีกแล้วทุกคนท้ายส่วนท้าย นี่ทุกคน หลายๆคนก็สงสัยว่ามันเห็นทำไมติดว่าวแบบนี้ติดนี้ด้านหลังติดนู้นด้านหน้ามันเป็นสูตรทุกคนสูตรขึ้นสูง ความยาวของท้าย เหมือนที่บังเอียดบอกไป สามสิบห้าเซนใช่ไหม จากปีกล่างไปถึงท้าย แล้วก็มาดูความยาวของ ของท้ายนี่ทุกคนนี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูนะ สิบยี่สิบสามสิบ สี่สิบห้าสิบอ่ะ เป๊ะเลยทุกคนฝั่งนี้ห้าสิบฝั่งนี้ห้าสิบก็กลายเป็นหนึ่งเมตร ที่ออกอ่ะเนาะ เห็นมันไม่ยาวเท่ากับหางวะ จริงไหมมึงอ่ะเดี๋ยวนะสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบโอ้ได้เว้ย อันนู้นเก้าสิบห้าอันนี้หนึ่ง ออกมาไม่รู้เป็นมูสังแน่เลยไม่รู้ว่าแต่ว่าลองไปทำดูสูตรบังเอียดนี้ขึ้นทุกตัว โอเคห้าสิบก็ห้าสิบ ท้ายห้าสิบนะทุกคน โอเคตามสูตรนี้กี่นาทีแล้วก็
ค่ะ
มาเลยเหรอโอเคเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากสูตรของตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้ เราก็จะเอาตัวนี้ไปทิ้งก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เอฟ สิบหก เพราะเมื่อกี้เมื่อวานมันเห็นรีวิวไปแล้วนะว่า เอฟ สิบหก นี้ที่มันเห็นสั่งหลายคนก็ขอพิกัดอยากได้มันเห็นก็ปักตะกร้าให้แล้วนะ นี่ทุกคนว่า เอฟ สิบหก บอกเลยทุกคนเออขึ้นรอย มึงเห็นลองแล้วนี่ อ๋อ เอฟ สิบหก ไม่คิดเลยว่าตัวนี้เขาบอกว่าในในตะกร้ามันเขียนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะ ก็น่าจะจริงนะแต่ว่า แต่ว่าขึ้นดีมากมึงเห็น test แล้วแต่ว่า แต่ว่าเขาจะใช้ไฟเบอร์นะทุกคนในการทำนี่ ไฟเบอร์ อันนี้ก็ไฟเบอร์แต่ว่าผ้านี้ก็น่าจะทนน้ำฝนได้ แต่วันนี้ไม่มีลมถ้ามีลมมือจะขึ้นให้สูงอะไรดาวสักทีดาว นะ ก็ อี พี ดูไปเดี๋ยวมันจะไอ้นู้นให้ดู ว่าว่าตอนนี้จริงๆแล้วมันขึ้นสูงมันจะรอยได้แค่ไหนนะทุกคน แต่ว่าวันนี้คือผมจะมาแจกชุดนี้แล้วนี่แต่ก็ผมอยากบอกเลยเนี่ยเห็นดอกก็เลย อ่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแต่ก็ ว่าว เอฟ สิบหก ปะทะว่าวนกสิบเอ็ด โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวมันจะทำว่าวอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวมันจะทำว่าวแปลกให้ทุกคนดูว่าปีนี้จะทำว่าวแปลก อีพีนี้มันก็เหนื่อยแล้วเจ็บคอแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปจะไปวิ่งผมเรียกว่าสู้